แนว
กำลังเดินทางไปห้วยกระทิง อันนี้คือผู้ร่วมทริป
สวัสดีครับ ชายแท้เล็บเจล
เออเออใช้แฮร์เล็บเจล ตอนนี้นางกลางท้อง
ทองไม่มีลูกจ้า
โชเฟอร์โชเฟอร์ ทำไมมืดจังอ่ะอ๋อมันเป็นตัวเอง
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่ห้วยกระทิงครับ ตอนนี้เรามาถึงทางเข้า ห้วยกระทิงนะครับ แพพ่อบ้านระเริงชล
ถึงแล้วนะครับทุกคน ห้วยกระทิง วันนี้มีเพื่อนร่วมทริปประมาณห้าคน บรรยากาศรอบๆนะครับ ก่อนลงแพ จอดรถไว้แล้วเรียบร้อย มีน้องๆ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ดูน้องๆ
อ่ะพามาห้องน้ำอยู่ใช่ไหม ไม่มีรอบใช่ไหม
เอาตำลาวเนี่ยโอ้ตำลาวเนี่ยที่ผมเนี่ย
ใช่
ที่เอาโทษที่ให้ตำลาวให้
ไม่เลยก็ได้สวัสดี
หมายเลขสี่สิบ เนี่ย
สี่ประมาณสี่สิบโต
ก่อนที่เราจะลงแพนะครับ เราก็ต้องทำการจุดธูปเพื่อบอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทาง ขอให้การล่องแพในครั้งนี้จงเป็นไปด้วยความปลอดภัยครับ
พาไปลงแพเนาะ ตอนนี้เราอยู่ เราอยู่แพของชื่ออะไรนะ อ๋อ แพพ่อบ้านละเริงรัก
พ่อบ้านระเริงชน
แพพ่อบ้านละเริง
พ่อบ้านระเริงชน
เอ้าพ่อบ้านละเริงชน
เบอร์เบอร์ไหน
เราได้หมายเลข
นี่นี่นี่สิบสี่
เราได้หมายเลขสิบสี่
ไปครับทุกคน ได้แพหมายเลขสิบสี่ วันนี้มาห้าคนครับ
ใจมาก
แพก็ พอดี
เอาน็อตมีกุ้งก่อ
แล้วเราก็มาแพนี้นี่แหละ เราก็มาแพนี้
เอามันจะออกได้เหรอ มันทำไมชิดกันจัง
ในกุ้งนะ
นี่มันมีตับตับตับ
เริงชน
นั่งเรือ คืออีเจ๊ป๊อบแล้วเนาะให้เจ้าบ่าวอยู่ว่าคืองามคือแตงโมตกตกน้ำแทบก็แบบเดี๋ยวว่าตัวว่าสุดมา
ว่า
สุดแดงนะ
ว่าให้มันนะติ
เอออย่าสู้อย่างแม่ห่วงน่ะ
โดนละกัน
ไม่ได้เอา
ตอนนี้พี่เขากำลังลาก
ยิ้มลงไปก็โลกใหม่
ใช้เรือ
ของเก่าเด็กข้าง
ลากแพเรา
หล่อมามา
ออกไปตรงกลาง
เด็กเข้าใจเปลี่ยนเขาแล้ว เอาไปหันไม่ใส่ไม่ได้
โอ้ยลืมเอาไปตามา เราเอารถเข้ามา เห็นนะ
ได้อยู่บ้าน
เอ็ม เค เหรอเนี่ย
ฟ้าจัดเลยเหรอ
อุ้ยตื่น
ปูผ้าเลยเหรอ
มีตำรวจนามวันนี้
หมีหมี หมี
ไล่ตา
ไว้เจอกันอีกทีตรงกลางห้วยกระทิงเลยนะครับ
ไง
สับปะรดไร่ม่วง หวานนะ
เอาสับปะรดไล่ม่วง
ค่ะ
เอาแตงโมให้หน่อยครับอันหนึ่ง
ค่ะแตงโม ลูกชิ้นมีชีส หมู
ยี่สิบเหรอครับ
อันนี้ยี่สิบบาทค่ะ ลูกชิ้นเอาไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับยัง ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆเอาไปเลยนะคะ ส้มตำอร่อยมากค่ะยังไม่ได้ชิม
โอ้ ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้โอ้
กับข้าวมาส่งแล้วนะครับ
มีใครปวดฉี่ไหมจ๊ะ
วันนี้สั่งไปหลายอย่างเลย
มีสติเด
อันนี้จะเป็นเรือที่พี่เขามาส่งกับข้าวให้เรานะครับ ก่อนที่จะลงมาเราสั่งกับข้าวไว้ก่อน เราสามารถแจ้งเจ้าของแพได้นะครับ ว่าเราจะรอกับข้าวหรือว่าจะออกมาก่อนแล้วให้พี่เขามาส่งทีหลัง
ปกติคือหุ่นดีมากค่ะ
อืม เป็น มันเป็นมันเป็น
ไก่นี่เป็นแต่แซ่บ
กับข้าวมาถึงก็ลงมือทานกันเลยครับ วันนี้สั่งไปหลายอย่างเหมือนกัน มีข้าวผัด ตำปูปลาร้า ปีกไก่ทอด แล้วก็ปลาเผาครับ กับข้าวแพนี้รสชาติถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของบนแพก็ยังติดเมนูอาหารที่เป็นเมนูแนะนำให้นะครับ สำหรับใครที่สั่งอาหารมาน้อย หรือว่ากลัวจะไม่พอแบบนะครับ เนี่ยเราสามารถสั่งเพิ่มได้ และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆแพของเรานะครับ วันที่เรามาบรรยากาศอาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยมีแดด ดูสิครับเพื่อนๆ ขนาดอยู่กลางน้ำยังมีเรือขายของเลยครับ อันนี้จะเป็นไอศกรีมนะครับ จะเป็นของหวาน มีของหวานแล้วก็ต้องมีของคาวด้วยครับ นี่เลยครับ จะเป็นเรือที่ขายกุ้งเต้นห้วยกระทิงนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเรียกแม่ค้าได้นะครับ นี่จะเป็นการรับส่งเพื่อพาลูกค้าไปเข้าห้องน้ำนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากเข้าห้องน้ำ แค่กดเบอร์มือถือที่ติดอยู่บนแพนะครับ เดี๋ยวก็จะมีพี่ๆเข้ามารับนะครับ มารับไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาส่งเราด้วยนะครับ ซึ่งแพที่เราลงวันนี้นะครับ จะไม่มีค่าบริการครับ เราสามารถเข้ากี่รอบก็ได้ อันนี้สอบถามกับเจ้าของแพเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแพของผมเองนะครับ จะไปสองรอบ รอบแรกจะไปสามคน ส่วนรอบที่สองก็จะมีผมกับเพื่อนไปสองคนครับ
<laughs> ไปเข้าห้องน้ำครับปวดฉี่ไม่ไหว จะลงเล่นน้ำก็ วันนี้อากาศ หนาว <laughs>
ก็เป็นแพเดียวกันพ่อบ้านระเริงชล
เขาบอกว่าบริการพักร้าน
เจ็ดเก้าแล้วนะ ซื้อไม่เลยใหญ่
มาก
<laughs> มาก
เอาเย็นนี้กับนี้กับว่าไปดิ
โอ้
ถึงแล้วค่ะ
ว่าอะไรติดขาดกันนะขนาด
เอากลับเด้อ
กลับมานะคะ
ต้องไปยืนบนเตียง
เดี๋ยวอัน
กลับแล้ว
เฮ้ย
มาโยนสิเร็ว
<laughs> อย่า
เอา
บรรยาไม่เธอ
มา
อัดคลิปอยู่ก่อน
ต้องอ่านคอนเซปต์บรรยากาศดีห้องน้ำสะอาดแต่ตรงกลางแล้วมันหายไปไงอาหารอร่อยมั้ง
เออห้องน้ำ บรรยากาศดี ห้องน้ำสะอาด
อาหารอร่อย
อาหารอร่อย
yes
ถึงแม้ว่าจะมีเวลาเพียงน้อยนิด แต่ก็เป็นทริปที่มีความสุขและมีความสนุกสนานมาก หน้าร้อนนี้หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวคลายร้อน แนะนำที่นี่เลยนะครับ ห้วยกระทิงครับ จังหวัดเลย แล้วก็แนะนำแพนี้เป็นพิเศษนะครับ แพพ่อบ้านระเริงชลห้วยกระทิงครับผม ขอบคุณสำหรับเพื่อนร่วมทริปในครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆทุกคนนะครับ กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับ